โอ้ยอาจารย์แม่ครับ ยังจะเชื่อเรื่องชาตินี้ชาติหน้าอยู่นั่นแหละ นี่มันที่ไหนวะเนี่ย ก็ เมื่อกี้อยู่ที่ชิงช้านี่หว่า
ละครสั้นสอนใจ มงคลชีวิต ธรรมะเดย์ หลวงแพ่งเดอะซีรีส์
สนับสนุนโดย บริษัทวิกเตอร์ไลติ้งประเทศไทย ผู้ผลิตและจัดจำหน่ายโคมไฟ หลอดไฟ LED เสาไฟถนน โทร 092 992 2299
เรานี่มันหล่อจริงๆเลย ผมก็เท่ ตาก็สวย ผิวก็ดี ปากก็ชมพู อะไรจะหล่อไปหมด เนาะเจ้ากระจก
รออยู่ครับรออยู่
นี่น้องเฟิร์น ภาษาวัยรุ่นอ่ะเขาแปลว่าไม่หล่อรู้เปล่า
ฮ่าฮ่าล้อเล่นครับ หล่อจริงๆครับ แต่น้อยกว่าผมนิดนึง
โอ้ my god
อ้าวเจอกันแล้ว
โอ้
เจอกันได้ยังไงเนี่ย
สวัสดีครับ
โอ้โห Hello children, how are you?
I'm fine ครับ but someone is not.
แง่แหละครับ อากาศร้อนขนาดนี้ ไม่รู้ทำไม
But I think no matter how hot the weather is, if your heart is not hot, then it's going to be a great day.
I agree ครับ
งั้นมีใครอยากจะไปทำจิตใจให้เยือกเย็นขึ้นกับอาจารย์แม่ไหมคะ
ผมขอไปด้วยครับ
โอเคค่ะ ยินดีต้อนรับ แล้วดีนานล่ะ หนูไปไหม
อ๋อ <laughs> ผมขอผ่านแล้วครับ บรรยากาศอย่างนี้ผมไม่มีอารมณ์อ่ะ อาจารย์แม่ไปเถอะ
อืม
เอ๊ะว่าแต่ ทำบุญกับอาจารย์แม่เนี่ย มันได้อะไรเหรอครับ ผมเห็นทำจังเลย
ได้หลายอย่างมาก คืออาจารย์นี่ก็อายุเลข8แล้วนะ แต่ก็ยังมีสุขภาพดีเดินได้อะไร ช่วยตัวเองได้อะไรเงี้ย อาจารย์ก็คิดว่าเนี่ยเป็นผลบุญที่อาจารย์ได้สั่งสมมาตั้งแต่อดีตชาตินั้น
โอ้ยอาจารย์แม่
เชื่อมากเรื่องนี้
ยังจะเชื่อเรื่องชาตินี้ชาติหน้าอยู่นั่นแหละ
เชื่อค่ะ เชื่อมาก
ผมว่านะ เหมือนที่ผู้หญิงเขาว่ากันดีกว่าทำบุญสวยชาติหน้าทำหน้าสวยชาตินี้ ผมขอหล่อชาตินี้ดีกว่าครับ
ก็
อาจารย์แม่ไปเถอะ ก็ ทำบุญมาเผื่อผมด้วยนะ
ของอย่างนี้มันทำเผื่อกันไม่ได้ค่ะ คุณต้องไปเอง ไปเราไปกันเถอะ ตอนลูก ทำไมเด็กสมัยนี้เขาเป็นแบบนี้เนี่ย อาจารย์แม่เป็นห่วงอนาคตเขามากเลยอะ แล้วก็ห่วงชาติหน้าด้วยไม่รู้เขาจะเป็นยังไง เพราะว่าเขาไม่เคยสั่งสมบุญในชาตินี้เลย
อืมคุณยายใจเย็นนะครับเราไปกันเถอะครับ
โอเคไปวัดปฏิบัติธรรมาวาส ไปปฏิบัติธรรม
บุญเก่าดีชีวิตก็จะดี เหมือนเราสินะ งั้นคงต้องทำบุญไปเรื่อยๆแล้วแหละ อ้าว ลุงโจ้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
โอ้เหนื่อยไหมคะทานน้ำก่อนค่ะ
ก็ เหนื่อยแล้วครับ
หนูเห็นทำงานตั้งแต่เช้าแล้วอะค่ะได้พักบ้างหรือยังคะหรือว่าทานอะไรดีก่อนดีไหม
อืม อ๋อคุณลุงทานมันเรียบร้อยแล้วครับ ก็แค่ว่าเราอะทำงานมันก็เหนื่อยแค่กาย คนที่เหนื่อยมากกว่าเราอ่ะก็มีแต่ท่านพระครู ถ้าตรงนี้เสร็จนะ เออมันก็จะเป็นประโยชน์ ที่เราสร้าง เรือนไอห้องรับรองอยู่ในอาคารอเนกประสงค์เนี่ยก็เพื่อรองรับผู้ที่จะมาปฏิบัติธรรมที่วัดของเรา
สาธุด้วยนะคะ
ครับ
งั้น เดี๋ยวคุณลุงดื่มน้ำได้มาตรฐานจากผู้ที่มาถวายวัดของเราก่อนเลยค่ะ
โอ้สาธุครับ
แล้วถ้าคุณลุงขาดเหลืออะไรบอกหนูได้นะคะเดี๋ยวหนูช่วยหามาให้
ครับโอ้ขอบคุณมาก
คุณลุงคะงั้นเดี๋ยวหนูขอตัวก่อนดีกว่าค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับโชคดีครับโชคดีครับ
อาจารย์แม่สวัสดีค่ะ
อ้าวน้องซีมา
กำลังจะไปไหนกันเหรอคะ
อ๋อกำลังจะ ไปวัดไปปล่อยปลาไปทำโรงทานแล้วก็ สวดมนต์นั่งสมาธิด้วยครับ
อืมดีจังเลยค่ะที่อาจารย์แม่พี่โตแล้วก็เฟิร์มเนี่ยรักในการทำบุญทำทานแล้วก็ปฏิบัติธรรมด้วย ไม่เหมือนพี่ชายหนูเลยค่ะรายนั้นนะวันเอาวันวันเอาแต่ติดโซเชียลห่วงหล่ออะไรก็ไม่รู้อะ
ช่างเขาเถอะค่ะ อาจารย์แม่คิดว่าสักวันหนึ่งในอนาคตเขาจะเข้าใจเรื่องการทำบุญสุนทานได้ดีขึ้น
งั้นเดี๋ยวหนูขอไปด้วยนะคะ
ค่ะยินดีค่ะไปด้วยกันเลยลูกไป
อยู่กับพี่ลำบากนะหรือว่าน้องจะทน <sighs> หล่อแต่ไม่รวย เสียงก็เพี้ยนอีกต่างหาก <sighs> แดดเริ่มร้อนแล้ว ไปดีกว่า นี่มันที่ไหนวะเนี่ย ก็ เมื่อกี้อยู่ที่ชิงช้านี่หว่า
ได้สติแล้วเหรอ ตอนนี้ เจ้าอยู่ในโลกแห่งการพิจารณาบุญ
พิจารณาบุญอะไรนะครับ อย่ามาหลอกให้ผมทำบุญหน่อยเลย แล้วแต่งตัวอะไรนะครับผมนึกว่านายแบบ ผมจะกลับบ้านแล้วทางออกอยู่ตรงไหนครับ
เจ้าจะกลับไปได้ ก็ต่อเมื่อเจ้ามีจิตสำนึกมากพอ
สำนึกอะไรอะครับ ก็ผมไม่เชื่อเรื่องบาปบุญอะไรนี่นะ ทำบุญแล้วไม่เห็นจะได้อะไรเลย ผมก็ยิ่งเรียนไม่เก่งไม่รวย ค้าขายอะไรก็แย่ไปหมด
และเจ้าอยากรู้ไหม ว่าทำไมเจ้าถึงต้องมาอยู่ที่นี่
ทำไมครับ
งั้นตั้งใจดูนะ
โห แค่ไม่ชอบทำบุญ ก็ทำให้ชีวิตย่ำแย่แล้วเหรอเนี่ย
เจ้าไม่ได้ทำบาป ไม่ว่าชาตินี้หรือว่าชาติที่แล้ว แต่เจ้าไม่สะสมบุญ ชีวิตเจ้า ก็เลยตกต่ำเช่นนี้
แต่ พ่อกับแม่ผมก็ทำบุญเผื่อผมตลอดเลยนะครับ
บุญเป็นของใครก็ของมัน ที่น้ำหรือว่าไฟ ก็ไม่อาจทำลายได้ ใครจะแย่งชิงไปก็ไม่สามารถทำได้ บุญและบารมี จะไปรวมอยู่กับคนนั้นๆที่เหมาะสม
งั้น ผมคงหลอกไปวันๆคงไม่ได้แล้วสินะครับ ผมต้องหมั่นทำบุญสะสมไว้ งั้นผมจะเริ่มทำ บุญกิริยาวัตถุ10แล้วกันนะครับ
งั้นถ้าเจ้าสำนึกได้แล้ว ข้าก็จะส่งเจ้า กลับไปยังที่ที่เจ้ามา
ขอบคุณครับท่าน เจ็บชะมัดเลย แล้วนี่หมดสติไปเหรอวะเนี่ย แล้วไม่มีใครมาเห็นเรานอนแอ่งแม้งอย่างนี้ได้ไงวะ สงสัยบุญไม่พอแล้วฝันเมื่อกี้ก็ชวนขนลุกชะมัดเลย รีบไปหาอาจารย์แม่ดีกว่า
โนซีเราก็แจกทานเสร็จหมดแล้วนะต่อไปนี้ก็เตรียมตัวเก็บของกลับบ้านได้แล้ว
วันนี้มีคนที่ได้รับผลกระทบจากโควิดมารับของแจกกันเยอะเลยนะคะ
ค่ะ
ชื่นใจจังที่วัดเรามีโครงการดีๆแบบนี้
ใช่ค่ะแต่ก็ยังน่าเศร้าที่มีบางคนที่ยังไม่ได้รับความช่วยเหลือเลย เรายังโชคดีนะที่ ยังอยู่ดีมีสุข สบายไม่เดือดร้อนอะไรมากเหมือนคนอื่น แล้วก็หนูโตนจำไว้นะครับหนูจะต้อง หัดทำตัว ให้เป็นแบบนี้รู้จักแบ่งปันช่วยเหลือคนอื่น ทำบุญทำทานต่อไปนะ
ได้เลยครับผมจะจำไว้นะครับแล้วก็ไปถ้ามีโอกาสเนี่ย
ค่ะ
ผมขออนุญาตมาร่วมทำทานกับคุณยายด้วยนะครับ
ค่ะค่ะยินดีอย่างมากเลยค่ะ
แต่มีบางคนต้องการบุญเยอะมากเลยนะครับ
มาอาจารย์แม่ครับให้ผมช่วย
อ้าวมาจากไหนเนี่ยเพิ่งโผล่มาเนี่ยเขาทำงานกันเสร็จแล้ว
ซิน เสร็จแล้วเดี๋ยวสอนพี่เจริญภาวนานั่งสมาธิหน่อยนะ เจ้าตัวเล็ก เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปปล่อยนกปล่อยปลากันนะ
อาจารย์แม่ก็จะไปด้วยแล้วเจอกันพรุ่งนี้นะลูกโอเคสวัสดีค่ะ
การทำบุญมาก่อนของแต่ละท่านแต่ละคนนั้นล้วนแล้วแต่แตกต่างกันออกไป เราจะสังเกตในปัจจุบันบุคคลที่เกิดมานั้นล้วนแล้วแต่มีสิ่งที่แตกต่างกัน เช่น สูงต่ำดำขาว รวยจน เป็นต้น เพราะมีอานิสงส์ที่ส่งมาจากอดีตที่เราเคยทำบุญมา ถ้าในอดีตนั้นเรารู้จักการให้ทานก็จะส่งผลให้ร่ำรวยเงินทองทรัพย์สมบัติต่างๆ ถ้าเรารู้จักรักษาศีลก็จะเป็นผู้ที่รูปสวยรูปงามรูปหล่อ และถ้าเกิดใครรู้จักเจริญจิตภาวนาสมาธิ ก็จะเป็นผู้ เฉียบแหลม ฉลาด เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ทำบุญมาก่อนในอดีต ปัจจุบันล้วนแล้วแต่เป็นบุคคลที่สมบูรณ์แบบ ในทางตรงกันข้าม ถ้าใครเกิดมาแล้วชีวิตยังไม่สมบูรณ์แบบ จึงขอเรียนเชิญ พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย ร่วม รู้จักการทำบุญการสร้างบุญเพื่อจะให้เรานั้นเกิดเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ในชาติต่อๆไป ขอเจริญพร
5 4 3 2
เดี๋ยวเราจะไปปล่อยปลากันนะลูกดีใจไหม
อาจารย์แม่ค่ะ
อ้าวน้องชินไปไหนมาคะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อไปหาน้องโจมานี่กำลังจะไปไหนกันเหรอคะ
จะไปปล่อยปลาค่ะที่ท่าน้ำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเคเข้าแก้มเลย
Ba-dum-bum. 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 Bum bum bum.